อ้ามอ้าม อ้ามเมื่อกี้ กัดซ้ายกัดเหวี่ยงขวา อ้ามอ้าม อ้ามอ้าปากอ้าปากอ้าปาก อ้าว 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 อ้าวโอ้ยยา ไอ้ยาไอ้ยา โอ้ย อ้าลืมตา มองกล้องด้วย อะ อะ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  งงครับอะไร อ้าว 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 โอ้พอแล้ว